นะหั่นง่ายหน่อยแบบนี้นี่ โอ้โหนี่หมูกรอบ ครับมีโคราชผัดกะเพราหมูกรอบนะครับก็มีโคราชก็คือเส้นหมี่โคราชนี่เองเป็นเส้นหมี่อบแห้งแล้วก็นี่จะเป็น หมูกรอบ สูตรเร่งด่วนเลยนะครับทอดอย่างเดียวไม่ต้องต้มไม่ต้องตากไม่ต้องอบทอดอย่างเดียวยังไม่ได้ทำสูตรไปให้นะครับเพิ่งจะคิดค้นได้เมื่อกี้นี่เองมา หั่นกันก่อนเลยดีกว่า ก็ทอดอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย อันนี้มันเป็นขอบนะครับขอบก็จะนี่อันนี้ตรงกลางนี่ นี่นะหั่นง่ายหน่อยแบบนี้นี่ เป็นหมี่โคราชนะครับเป็นเส้นหมี่อบแห้ง เดี๋ยวนี้เราก็จะเอามาสัก2 ก้อนแล้วกัน ตอนนี้ หมูกรอบหมี่โคราชพริกกระเทียม พร้อมแล้วก็เริ่มเลยอันนี้จะเป็น น้ำมันนะครับกระทะแล้วก็ใส่เลย ผัดให้พริกกระเทียมเนี่ยหอมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียว แล้วก็จะตามด้วย ซอสหอยนางรม โอเค ผมเพิ่มน้ำตาลด้วยนะครับน้ำตาลใกล้หมดแล้วต่อไป เราจะใส่น้ำนะครับน้ำเปล่า ใส่น้ำแล้วก็ใส่เส้น ลงไป โอ้โหนี่ทีมงานนะครับตากล้องก็เฮ็ดชุ่มเฮ็ดชิวใหญ่เลย เล่นใส่แห้งๆแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วเราก็ ทำให้เขาเนี่ยชุ่มน้ำให้ทั่ว ขยี้เข้าไป ตอนนี้เส้นก็ได้ดูดซึมซับ น้ำซอสของเราเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้เนี่ย แล้วเราก็จะรอให้เส้นเขา นุ่มสุกนุ่ม ตอนนี้นี่น้ำแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ ชิมเส้นก่อน ว่าเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มดีหรือเปล่า โอเค นุ่ม นุ่มนุ่มนุ่ม เสร็จแล้วก็ใส่หมูกรอบเลย หมูกรอบ แล้วก็ ใบกระเพรา นี่ครับใช้ตัวช่วย โอ้ยเส้นกระเด็น ตัวตีลงเจ็บร้อน ก็ต้องผัดให้ เส้นใบกะเพราของเราเนี่ยสลดนะครับ เขาจะได้มีความหอม ผัดไปเรื่อยๆ โอเคพอได้แล้วนะครับก็ จัดใส่จาน หมี่โคราชผัดกะเพราหมูกรอบพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เส้นหมี่โคราชนะครับ น้ำซอสเป็นน้ำซอสกะเพรา นี่ครับผัดกับหมูกรอบ แบบนี้ หมี่โคราชผัดกะเพราหมูกรอบขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ให้ปามี่ชิมหมูกรอบนะครับเป็นหมูกรอบสุดทอดนะครับทอด ก็ไปผัดแล้วเนี่ยนะครับว่ายังมีความกรอบอยู่เสียงอาจจะยังไม่ดีไม่ชัดครับขอชิ้นนึง เน้นหนังแล้วกรอบๆ กรอบไหมครับ กรอบกรอบกรอบกินเลยครับ ก็เดี๋ยว ยุกานะครับเดี๋ยวจะแชร์สูตรนี้ออกไปนะครับเป็นหมูกรอบสูตรทอด ทอดอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องต้มไม่ต้องอบ ไม่ต้องตาก ทอดอย่างเดียว ถ้าเป็นแบบหมี่โคราชเนี่ยน้ำซอสเนี่ยเขาอาจจะมีรสชาติเปรี้ยวด้วยนะครับมีมะขามเปียก แล้วก็อาจจะมี หวานนะครับน้ำซอสเขาก็คล้ายๆน้ำซอสผัดไทยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นน้ำซอสกะเพราแล้วกัน ซูดเพลินเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้